สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวที่คำพรหานคำล่าค่ะ ชื่อเล่นชื่อเคส อายุ สิบแปด ปี มาจากโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมค่ะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ เคส To be number one idol สิบสาม ค่ะ ตอนเด็กหนูเป็นเด็กที่ซนพอสมควรนะคะแบบว่าพ่อเลี้ยงเหมือนเป็นเด็กผู้ชาย ชอบปีนป่ายแต่แม่จะชอบดุพ่อว่าทำไมเลี้ยงหนูแบบนี้อะไรอย่างนี้จริงหนูปีนเหมือนลิงเลยอ่ะแบบปีนต้นไม้ปีนเสาอย่างเงี้ยเสาบ้านมันมีเสาบ้านหนูก็จะปีนขึ้นเล่น แม่ไม่เห็นแม่ก็จะดุปีนทำไมแล้วพ่อก็จะบอกว่าโอ้ไม่ต้องไปด่าลูกหรอกเดี๋ยวตกมาเดี๋ยวมันก็เจ็บเองพ่อก็จะบอกอย่างนี้ ก็ตอนแรกไม่ได้มาเป็นเด็กกิจกรรม คือตอนนั้นน่ะเพื่อนหนูมาซ้อมเต้นแดนเซอร์ไซด์แล้วหนูก็เลยอยากไปหาเพื่อนก็จะซื้อมะม่วงไปหาซื้อมะม่วงไปให้ แล้วก็มันมีเพื่อนในทีมที่ของของเพื่อนหนูค่ะว่าซื้อไปฝากซื้อไปแบ่งกันกินอะไรอย่างนี้พอหนูไปถึงหนูก็ไปนั่งแบบเหมือนไปถ่ายคลิปให้เขาพอดีอ่ะแล้วพักมันจะมีพี่คนนึงในทีมแดนเซอร์ไซด์อยู่เขาก็มาจับหนูแบบเต้นด้วยกันไหมมามาเต้นเลยเพราะว่าขาดคนพอดีแล้วเขาก็ลากหนูไปเต้นเลย แล้วหลังจากนั้นมาหนูก็ ไม่ได้ออกจากวงการ ทู บี อีกเลย พอได้เริ่มทำเริ่มเต้นอะไรแบบนี้ก็รู้สึกชื่นชอบ เห็นอะไรที่แบบตัวเองทำแล้วมีความสุข มี ทู บี Idol ค่ะ อาจารย์เห็นแววก็เลยอยากส่งไปประกวด ทู บี Idol ปีแรกประกวดตอนหนูอยู่ม สี่ ตอนม สี่ คือหนูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าแบบมันเขาต้องมีกฎหรือต้องแบบอะไรยังไง แล้วก็รู้แล้วแบบไม่ติดอยู่แล้วแหละ ไปปีที่สองอาจารย์ก็ส่งไปอีกเป็นปีที่สองพอประกาศผลเขาก็เหมือนมีทีมงานไปเรียกไปในห้องเขาบอกว่าเอออยากให้ไปอีกรอบนึงรอบกรุงเทพแต่ว่ารอบนั้นอ่ะหนูหนูไม่ได้ไปเพราะว่าหนูติดธุระด่วนพอดี แล้วพอมารอบนี้ก็เลยแบบก็อาจารย์ก็ส่งอีกรอบที่สาม แล้วก็ไปก็อันนี้ก็ไม่หวังอะไรแล้วเหมือนไปไปโชว์เฉยๆ <laughs> แต่เข้า
สุดยอดเยาวชนต้นแบบ เก่งและดี To be number one idol รุ่นที่ สิบสาม ขอแสดงความยินดีกับ ที ไอ สามเก้าครับ
คือตอนที่เขาประกาศชื่อหนูบนเวทีก็ตอนแรกว่าจะไม่ร้องไห้แหละแต่พอขึ้นไปบนเวทีมันแบบมันสั่นทุกอย่างอะหนูยิ้มหนูยังปากสั่นอะไม่กล้ามองพ่อกับแม่ไม่กล้ามองคนที่มาเชียร์เพราะว่ารู้ตัวว่าถ้ามองอะร้องไห้แน่ๆก็เลยพยายามแบบกั้นไว้แต่ว่าน้ำตาคลอแหละ มันตื้นตันอะมันก็ภูมิใจตัวเองที่แบบโอ๊ยมันเต็มที่คือลำดับตอนนั้นอะที่ประกาศอะคือหนูไม่ได้คาดหวังลำดับเพราะว่าเราติดสิบหกคนแล้ว แล้วพอประกาศลำดับก็งงนิดหน่อยว่าได้จริงเหรออะไรอย่างนี้แบบมันแบบคือเขาเห็นศักยภาพเราจริงๆเห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวเราจริงๆใช่ไหมมันก็มีคำถามอยู่ว่าที่หนึ่งจริงเหรออะไรอย่างนี้แต่ก็โอเคเราทำเต็มที่ดีใจอ่ะมันก็ได้ที่หนึ่ง โครงการ To be number one นะคะก็ได้ให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับเคสมากให้โอกาสเคสได้ทำในสิ่งที่เคสรักในสิ่งที่เคสชอบทำให้เคสได้แบบพัฒนาตัวเองอีกขั้นไปในขั้นต่อไปให้เติบโตเป็นแบบคนที่ดีของสังคมโครงการ To be number one ก็เหมือนช่วยให้แบบเปิดเปิดโลกเปิดประสบการณ์ให้กับคนที่แบบอยากหาอะไรทำ แล้วก็คำขวัญของ To be number one ก็จะเป็นแบบเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดอะไรอย่างนี้สามารถทำให้คนที่แบบติดยามาเข้าชมรมนี้ก็กลับตัวไปอีกคนนึงได้เลยเพราะว่าเคสก็เพิ่งไปเข้าค่ายมาแบบก็จะมีพี่จากเรือนจำเขามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าแบบเออหลังจากที่เขาอยู่ในเรือนจำแล้วก็ออกมาแล้วก็มาเข้าชุมนุม To be number one อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบสามารถคิดทัศนคติเขาเปลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเปลี่ยนเป็นอีกคน ถ้าใครสนใจที่อยากจะมีความฝันแบบเดียวกับเคสก็คือเป็น To be number one idol นะคะก็อยากให้ทุกคนลองลองมาประกวดดูก็ฝึกฝนตัวเองในเรื่องทางด้านการร้องการเต้นเคสจะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่มาแข่งขัน To be number one idol นะคะ แล้วก็สำหรับแฟนๆของเคส ขอบคุณนะคะที่คอย support คอยเชียร์เคสมาตลอดตั้งแต่อยู่ในบ้านจนเคสมาเป็น แบบนี้แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆ